สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะหนุ่มล้มทับกล้วยด่างไม่คิดว่าจะทำเป็นเนียนแบบนี้หนุ่มทำเป็นเนียน จากกรณีที่ผู้ใช้เฟซบุ๊กภูวเดชบารมีธนธรเผยคลิปคนเดินเซทับต้นกล้วยด่างล่าสุดนายภูวเดชบารมีธนธรเจ้าของกล้วยเปิดเผยว่า เหตุเกิดตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 64 ซึ่งคนที่ทับกล้วยนั้น ก็เป็นน้องชายของตนเองในวันเกิดเหตุนั้นน้องชายของตนเพิ่งจะทราบข่าวว่าภรรยาของเจ้าตัวกำลังมีลูก ในช่วงค่ำของวันที่ 1 ตุลาคม 64 จึงได้มานั่งดื่มฉลองกันที่ร้านของตนและเนื่องจากน้องชายของตนดื่มเยอะไปหน่อยเวลาประมาณ 23 นาฬิกาขณะที่น้องชายจะเดินไปเข้าห้องน้ำเกิดเหตุที่เจ้าตัวก้าวเท้าพลาดและทับต้นกล้วยด่างที่ตนปลูกเอาไว้ซึ่งตนไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ ซึ่งในตอนแรกน้องชายก็ไม่กล้ามาบอกว่าทำต้นกล้วยของตนหักแต่แฟนของน้องชายยอมมาบอกความจริงตนยอมรับว่ารู้สึกเสียใจแต่คนที่ทับก็เป็นน้องแท้ๆของตนซึ่งตนก็โกรธเขาไม่ลง แม้ว่ากล้วยนั้นจะมีมูลค่า 200,000 บาทก็ตามเดิมทีตนจะซื้อต้นกล้วยมาเก็บไว้ 10-15 วันก็จะขายต่อ ล่าสุดต้นกล้วยต้นดังกล่าวเริ่มจะมีใบงอกขึ้นมาใหม่ตอนนี้ก็รอให้กล้วยงอกใบให้สมบูรณ์ก็จะขายต่อส่วนน้องชายนั้นเขาก็ขอโทษตนอีกทั้งยังจะให้เงินชดใช้ 30,000 บาทแต่ตนก็ไม่ได้รับเงินไว้เพราะรักน้องชายมาก ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามท็อปปิก .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ